ได้เวลากินแล้วค่ะ แล่นมาเกือบ8ชั่วโมงนะคะ ว้ายบ่แม่น8กิโลค่ะ8กิโล ก็ได้เวลากิน เมนูวันนี้ขอนำเสนอค่ะ แกงไตปลา เป็นน้ำพริกแกงไตปลา ของเอกชัยศรีวิชัยนะคะ บ่ต้องปรุงยากค่ะ แซ่บตาสวด กลิ่นหอม ชวนชื่น สะดวกสบายกินก็บ่ค่อยเหม็นปานใดค่ะ อยู่ในบ้านเนาะค่ะ อุ่นแล้วก็ออกมากินข้างนอก เพราะมื้อนี้บรรยากาศดีค่ะ เป็นอาหารทั้งเช้าและเที่ยง มีเค้กนำพร้อม ปาติโธก็ดีค่ะ เป็นเค้กโปรดค่ะ ลูกสาวเฮ็ด วันเกิดสามีเนาะค่ะเนาะ เขาก็เตรียมเฮ็ดเค้กไว้ให้พ่อว่าซั้น พ่อก็ไปย่างออกกำลังกาย แม่ก็ไปแล่นออกกำลังกายค่ะ อร่อย ปลาใส่เป็นเนื้อปลาซาบะ รสชาติเป็น ข้าวแกงใต้ ข้าวแกงปักใต้นะคะ ใส่แกงไตปลา แล้วก็สั่งแกงเผ็ด อร่อยเหลือเกิน กินแล้วไปปลูกผักค่ะ วันหยุดก็ประมาณเนี้ย ตื่นเช้ามาออกกำลังกาย แล้วก็กิน มีแรงหลายค่ะ เนื้อปลาหวานได้ใจ เป็นรสชาติคล้ายๆปลาทูเนาะค่ะ
Yo, I'm back. Oh, if you can free kill.
เขาเจ้าเฮ็ดหยังกันกันนะ มีแห้งหลายแกงไตปลา กินฮอดบ้านอดเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ จั่งค่อยเตรียมพร้อมกลับบ้านเนาะ อยู่เมืองไทยก็รักษาสุขภาพกันเด้อค่ะเด้อ อยู่ตัวไผตัวมันไปก่อน ฮะ
Jeg snakker til William.
อะไรนะ
Jeg snakker til William.
อ๋อ จ้องพี่น้องเล่นเกมกันค่ะ แซ่บแซ่บ วิลเลียมทำอาหารเช้าหรือเปล่า
Hello, girl. Er du nærme han?
บ่มีทิชชู่ค่ะ
Sandra? Si meg!
กินแรกได้เครื่องเทศ แกงไตปลานี่แก้โควิดได้เด้อค่ะ เพราะว่าเป็นสมุนไพรหลายอย่างเนาะค่ะ ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดพริกไทยค่ะ มีแฮงคักค่ะ
Kom igjen, finish han.
ขอโทษขออภัยในการเหงื่อแตก
Går du til dem, William?
กินแล้วคือรสชาติแปลกๆนะ
Fordi du
บ่แม่นโควิดซั่นบ่ ขออนุญาตกินของหวานนะคะเบิ่งเค้กโพลันคาเกะภาษานอต อร่อยอะกัญญาณัท
Hæ?
อร่อยกว่าร้านค้าอีก
Jeg vet.
โอ้บ่ต้องไปซื้อแพงเด้อมันได้กินวานิเลียวานิลา เพชรมักกินเค้กเนี่ย เบลเยียมเบเกอรี่
Jeg vet
ตรงข้ามวัดฉลองเนาะค่ะเนาะ ภูเก็ต ไปกินประจำค่ะบ่สั่งหยัง สั่งแต่เค้กนี่ โอ้อร่อย ป๊าป๊าน่าจะชอบ
Bunnen er for hard.
ย่างนานใช่ไหม มาว่ามันหนา
Ja. Men det sto 12, nei, 10 minutter. William, jeg drar allerede.
กินแล้วยามมื้อแลงไปแล่นอีก8 กิโลค่ะ
Jeg
<laughs> แล่นบ่ได้ มื้อนี้ต้องไปกินข้าวกับครอบครัว
Nei.
วันเกิด
William, du burde dra.
ชื่นใจ
Ja, hvor er Norway?
อร่อยค่ะ ลืมปิด ไอออกกำลังกายค่ะ ปิดก่อน ปิดเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เป็นการอิ่มโดยปริยาย โอ้ย โทรศัพท์ ลืมโทรศัพท์ค่ะพี่น้องค่ะ ขอโทษขออภัย หลายคนอาจจะสงสัย อันสายอีหยังน้อว่าซั่น หูฟังค่ะ ไปแล่นมา แล้วก็อุ่นกับข้าวเลย เวลาหิวไม่ปรานีใครเนาะค่ะเนาะ ก็ธรรมดา สุดท้าย เรียบร้อย
You already do something, bro.
เป็นอันอิ่มแล้วค่ะ ไปเฮ็ดงานต่อค่ะ มื้อนี้เพชรขอฝากไว้ คลิปแกงไตปลาเอกชัยศรีวิชัย คลิปแกงไตปลา